และยังทาเพื่อป้องกันครรภ์เป็นพิษในหญิงตั้งครรภ์อีกด้วย แต่หลักฐานทางยาปรากฏครั้งแรกในหนังสือภาษาละตินชื่อว่า De Historia Stipium Contarii Insignes ชื่อแปลไทยว่าบทวิจารณ์ที่สำคัญในประวัติศาสตร์พืช ซึ่งเขียนโดยลีออนฮาร์ดฟุชเป็นชาวบาวาเรียน เป็นหนึ่งในบิดาแห่งพฤกษศาสตร์ชาวเยอรมัน เขามีชีวิตระหว่างปีคศ หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งห้าหกหก เขาได้ตั้งชื่อตามลักษณะของดอก foxglove เขาตั้งชื่อนี้มาจากภาษาเยอรมันว่า Digitalis แปลว่า finger hut โดยคำว่า digit ภาษาละตินแปลว่านิ้ว เมื่อรวมกันแล้วจะแปลว่า ปลอกนิ้วถักด้ายของคนสมัยแต่ก่อน เขายังกล่าวต่อไปว่า เราไม่รู้ว่าคนโบราณเรียกมันว่าอะไร แต่เราจะเรียกมันด้วยชื่อนี้ไปก่อน จนกว่าเราจะได้ชื่อที่ดีกว่านี้ ในหนังสือเขาได้อธิบายสรรพคุณว่าให้นำยาไปต้มหรือไปกลั่น เพื่อลดอาการบวมอวัยวะภายใน และระบายน้ำในช่องท้อง รวมถึงการไหลเวียนของประจำเดือนด้วย โดยการแพทย์สมัยก่อนเชื่อว่าร่างกายคนประกอบด้วยองค์ประกอบสี่อย่าง